สวัสดีทุกคนนะวันนี้ผมอยู่ในเกม Left 4 Dead 2 หรือตาย 4 อยู่ 2 นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ challenge ที่ผมคิดเองนะครับ คือการใช้ปืนพกทั้งเกมนะครับ ว่า จะรอดหรือเปล่านะครับ จะไหวไหมนะครับ แต่ว่า ผมขอไม่ลบบอทนะครับ ถ้าลบบอทนี่ผมตายแน่ถ้าพวกจ็อกกงจ็อกกี้มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ hunter อย่างเงี้ยไอ้ปืนพวกนี้ผมจะไม่เก็บนะครับ แล้วผมก็จะไม่เก็บไอ้พวกอาวุธระยะประชิดอย่างนี้ด้วย ผมจะใช้แต่ปืนพกอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ปืนพกอันนี้นะครับ เก็บมันทำไมเรา โอเค ปืนพกแบบนี้นะครับ ผมจะมาทำ challenge ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมของแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะ ไปสู้นะ ผมขอเตรียมของแป๊บนึง โอเค ตอนนี้ผมเตรียมของเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลงไปสู้ที่ประตูนี้นะครับ ไอ้ด่านเนี้ยมันกระโดดลงไปตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ลงนะ มันอันตราย ปึ๊บ ผมจะมายิงไว้ก่อนนะครับ มันปีนได้ด้วย ผมจะมายิงนะครับ ตอนไปจะได้ปลอดภัยหน่อยนะครับ ไปลงไป ปึ๊บ ทำไม อ๋อ เอฟเฟกต์มัน bug มั้งเนี่ยนะครับ ไป เพื่อนลงมา บอทมานี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ใช้แต่ปืนพกนะครับ อย่าลืม โอ้โห มากันเต็ม ต้องให้เพื่อนช่วยเนี่ย ถ้าเจอพวกธงพวกแท้งมานี่ตายแน่นอน ไป โอ้โห มากันเต็มเลย ผลักไปก่อน ผลักไปก่อน ซอมบี้อยู่ไหนกันหมด โอเค เพื่อนยิงให้เกือบหมดแล้วนะครับ ดูห้องนี้ดิมีอะไรไหม มีซอมบี้ไง เฮ้ย โอเคนะครับ ลงไปข้างล่างไหม เฮ้ย Spitter ลบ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  Spitter เมื่อกี้มันวิ่งไปนู่นแล้ว พิษอีก จะเดินลุยพิษทำไมล่ะ นู่นใช่ไหม Spitter ตายแล้วนะครับ โอเค ลงไปลงไป มีตัวอะไรไหม นี่ไง reload แป๊บ โอเค ล้มก่อนถึง เฮ้ย ผลักไป ล้มไป เซไป เซไป ใช้แต่ปืนพกก็พลาดก็ไหวอยู่ ไหวอยู่ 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 ตบก่อนเลย คือมาไม่มาผมตบก่อนอะ ตายก่อนหรือไม่ตายเนี่ยผมตบไว้ก่อน ในห้องนี้มีอะไรไหม มีซอมบี้ นั่นไง เหมือนเอฟเฟกต์ประตูมันจะ bug นะ เวลายิงมันนะมันจะเป็นทะลุเนี่ย จริงๆมันจะเป็นรอยทะลุ แต่นี้มันเป็นรอยเหมือนสี่เหลี่ยมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่ห้องอะไรอ่ะ อ๋อเชื่อมกับห้องนี้ ซอมบี้ไม่มีใช่ไหม อันนี้ ไม่มีอะไร ยิงเลย โอเคนะครับ โอ้โหซอมบี้ ซอมบี้เต็ม แถวนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับ เอ้ยมียา โอเค ตาย ซอมบี้ เต็มเลย ผมนี่ยิงรัวๆ ข้างล่างมันปีนขึ้นมา ไม่ยอมให้ปีนหรอก ไม่ยอมให้ปีนหรอก ตกไปซะ ตกไป ตกไป เพื่อนนี่ใช้ปืนกลกัน ผมมีแต่ปืนพก ผมมีปืนอื่นแหละแต่ ผมไม่ใช้ ไฟอินโด ไปแล้ว พัก โหติดไฟ ติดไฟ เอาผมเผลอเปลี่ยนปืน โทษโทษตะกี้ผมเผลอเปลี่ยนปืนนะ ไม่เป็นไรหรอก ผมยิงไปตัวเดียว เพื่อนติดอีก โอเค Fire in the hole ไม่ใช่ นี่ Charger แล้ว Charger มานะตะกี้มันมาจากไหนเนี่ย ข้างล่างเหรอ ฟรานซิสยิง เอ้ย บิล ยิงสักตัวหนึ่ง เฮ้ย ซอมบี้ มาซุกอยู่นี่แต่เมื่อไหร่ ทำไมผมไม่เห็น ชั้นบนคือชั้นในตรงที่เราลงมาใช่ไหม โอเค ด่านนี้ทางนี้ต่อนะครับ ผมเคยเล่น ด่านนี้แล้วนะครับ มันจะมีวิทย์อยู่แถวนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมไม่ได้ยินเสียงร้องไห้ด้วยดิ เพราะว่า ผมเบาเสียงเกมไว้นะครับ เดี๋ยวเสียงในคลิปมันจะดัง เอานี้ดีกว่า เพื่อนยิงอะไรอะ ยิงอะไรยิงคาเหรอ ดูดิ นั่นไง เอ้ย นี่มันไอ้นี่ จำชื่อไม่ได้ จ็อกกี้ จ็อกกี้ เนี่ย ถ้าผมไม่มีบทอะผมจะตายแน่นอนในกี้นี้นะครับ เต็มเลย ในนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม อย่าเผลอไปยิงไอ้มันชื่ออะไรลืมละ วิทนะครับ อย่าเผลอยิงเขาล่ะ ตัวอะไรออก Hunter Reloading อยู่ไหนวิท หรือว่ามันไม่เกิดรอบนี้ นี่ตัวอะไรเนี่ย อ๋อซอมบี้ธรรมดาใช่ไหมเคียววิท เอ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ มันทำอะไรเนี่ย บอทมันเหมือนมึนๆนะ บอทซอมบี้ โอเค เรื่องซอมบี้ธรรมดาเหมือนกัน อย่ายิงโดนรถนะ อย่ายิงโดนรถ ผมบอกบอทแล้วเนี่ย ใครลงมา ซอมบี้ธรรมดา ผมตบไปก่อน เอายิงเพื่อนตัวเองอีก นู่นไง เอา Spitter Spitter หลบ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 พิษ เอ้ย ตกใจหมดอยู่ดีโผล่มาหน้าต่าง ในนี้มันเข้าไปได้ด้วยเหรอ ไปไปไป มีใครติดใจในการขโมยไหม นั่นไง ผมไปโดนใช่ไหมเนี่ย ผมไม่ได้เสียงสัญญาณการขโมยด้วย ผมได้ไปโดนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมเบาเสียงไว้ผมไม่รู้ นี่วิทย์ปะเนี่ย ใช่มั้ง เหมือนจะเป็นวิทย์นะครับ ใช่เปล่า ไปไปไปลงไป นั่นไงวิทย์ เอาไงดี อย่ายิงนะเพื่อน ทำไมต้องยิงด้วย ยิงทำไม จะยิงทำไมผมหยิบปืนผิดแก ยิงทำไมแล้ว ช่วยกัน เอาเพื่อนช่วยแล้ว เอา Boomer อีก ตัวอะไร Hunter หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้ว โดนใส่หัวอีก โอ้ย เพื่อนมันจะยิงทำไม ไม่ต้องยิงกันมั้ง ปิด ป้องกันทั่วไปผมได้เยอะสุดนะครับ นี่ขนาดผมใช้ปืนพกนะเนี่ย คนที่ยิงวิทย์ได้น้อยที่สุดคือผม บิวเยอะที่สุด แล้วไอ้นั่นเพื่อนมันจะยิงทำไมเรา ยิงปลุกกันมาเฉยเลย บิวเยอะสุดนะ ฆ่าผู้ติดเชื้อแบบมากที่สุด ผม1ตัวเอง ฆ่าอะไรลืม ฆ่าอะไรอ่ะ ลืมนะครับ ป้องกันทั่วไปผมเยอะสุด อันนี้ดูไปแล้ว มันโหลดอยู่นะครับ ก็จากคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อก็กดไลค์กันเยอะแล้วคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็จากคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะ บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่น chapter ต่อไป ผมเล่นแน่นอนนะครับ เพราะว่าไอ้แบบเนี้ยผมอยากลองดูว่าผมจะเล่นจบถึง เอ้ย เล่นถึงตอนจบของไอ้เขาเรียกว่าอะไร แคมเปญนี้ไหมนะครับ ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อ อ๋อ No Mercy นะครับ แคมเปญ No Mercy อ่ะ ผมจะเล่นผ่านหรือเปล่านะครับ ก็จากคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะ พูดไปแล้วนี่ บ๊ายบายครับผม Fire in the hole ไปแล้ว